ดูนั่นสิ วงกลมน้ำแข็งแบบนั้นไปทำอะไรอยู่กลางแม่น้ำ มันไปเกิดขึ้นตรงนั้นได้ยังไง ในการก่อตัวขึ้นมาแบบนั้นได้ เงื่อนไขจะต้องแปลกมากๆ มาดูกันว่าคุณสามารถทำให้น้ำแข็งก่อตัวแบบนี้ที่บ้านได้หรือไม่ วงกลมน้ำแข็งเรียกอีกอย่างว่าแผ่นน้ำแข็งและกระทะน้ำแข็ง พวกมันก่อตัวในแม่น้ำ ทะเลสาบ และลำธาร เมื่อน้ำแข็งรวมตัวกันที่ใจกลางแหล่งน้ำที่ถูกกระแสน้ำพัดพา ประเด็นก็คือกระแสน้ำวนมักจะไปตามเส้นทางที่เป็นวงกลม และในฤดูหนาว ผลึกน้ำแข็งมักจะรวมตัวกันในน้ำที่ไหลช้าๆ แบบนี้ทำให้พวกมันก่อตัวเป็นแผ่นน้ำแข็งทรงกลม กระแสน้ำไม่ยอมให้แผ่นเหล่านี้เคลื่อนตัวออกไป มันจะหมุนช้าๆอยู่ในที่เดียว เมื่อวงกลมน้ำแข็งหมุนไป มันจะกระทบกับน้ำแข็งก้อนอื่นๆหรือชายฝั่ง จนมันกลายเป็นทรงกลมอย่าง perfect มีวิธีอื่นอีกในการสร้างวงกลมน้ำแข็ง เมื่อแหล่งน้ำถูกน้ำแข็งปกคลุม กระแสน้ำที่ไหลอยู่ข้างใต้อาจแยกก้อนน้ำแข็งออก และเริ่มหมุนจนมีรูปร่างเป็นวงกลม แผ่นน้ำแข็งเหล่านี้มีขนาดใหญ่มาก อาจจะถึง สิบห้า เมตร ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งอีกอย่างเรียกว่าทุ่งน้ำแข็งนักบวชขาว มันคือการก่อตัวของหิมะที่พบในระดับที่สูงมากๆ ทั้งจำนวนและการเรียงตัว มันดูเหมือนใบมีดยาวบางๆ ที่ทำจากหิมะหรือน้ำแข็งที่ชี้ไปทางดวงอาทิตย์ ยอดน้ำแข็งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเหนือพื้นที่ที่หิมะปกคลุม และเป็นน้ำแข็ง ในเทือกเขาแอนดีส ที่ระดับความสูงมากกว่า สี่พัน เมตร บางอันสูงแค่ สองถึงสาม นิ้ว แต่บางอันสูงได้ถึง ห้า เมตร สูงกว่ามนุษย์ประมาณ สาม เท่า โครงสร้างดังกล่าวเกิดขึ้นจากกระบวนการที่เรียกว่าการระเหิด มันคล้ายๆกับการละลาย แต่ในกรณีนี้ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนหิมะให้เป็นไอโดยตรง โดยไม่ละลายก่อน หรือพูดอีกอย่าง น้ำแข็งข้ามสถานะการเป็นของเหลว และเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สเลย ส่วนโค้งของพื้นผิวจะร้อนขึ้น และระเหิดได้เร็วกว่าส่วนอื่นๆ ทำให้เกิดรอยหยักขึ้น นี่คือวิธีการก่อตัวของมัน และด้วยเหตุนี้พวกมันจึงเอนเข้าหาดวงอาทิตย์ ส่วนพวกนี้เรียกว่ากระต่ายน้ำแข็ง น่ารักไหมล่ะ ปรากฏการณ์นี้มีชื่ออื่นๆด้วย เช่นดอกไม้น้ำแข็ง ขนแกะน้ำแข็ง ริบบิ้นน้ำแข็ง เลือกชื่อที่คุณชอบเลย ผมเลือกกระต่ายน้ำแข็ง มันจะเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิลดลง ถึงจุดเยือกแข็ง แต่พื้นดินยังไม่แข็งตัว ของเหลวในลำต้นจะขยายตัว ตอนที่มันเริ่มแข็ง และทำให้เกิดรอยร้าวตามลำต้น จากนั้นน้ำแข็งจะถูกดึงออกมาจากรอยแตกเหล่านี้ และมันจะแข็งตัวเมื่อสัมผัสกับอากาศ กระบวนการนี้ทำให้เกิดชั้นน้ำแข็งบางเฉียบ เกิดเป็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายริบบิ้น หรือกลีบน้ำแข็ง ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับต้นไม้ยืนต้นด้วย แต่ในกรณีนั้นน้ำแข็งจะบางลง ดูเหมือนเส้นผมมากกว่า การก่อตัวของน้ำแข็งเหล่านี้มีความละเอียดอ่อนอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นถ้าคุณอยากเห็นน้ำแข็งกระต่าย ให้มองหามันตอนเช้าตรู่ในบริเวณที่มีร่มเงา คุณจะเห็นดอกไม้น้ำแข็งที่ลอยอยู่บนพื้นผิวของทะเลสาบ หรือทะเลที่เพิ่งกลายเป็นน้ำแข็ง ในปี สองพันเก้า ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันกำลังล่องเรือใกล้ขั้วโลกเหนือ และพวกเขาได้ค้นพบทุ่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่สวยงามเหล่านี้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเมื่อพวกเขาละลายดอกไม้เหล่านี้บางส่วน พวกเขาสังเกตเห็นว่าน้ำมีแบคทีเรียมากผิดปกติ และน้ำแข็งที่น่าทึ่งเหล่านี้ก่อตัวได้อย่างไร อากาศจะต้องเย็นมาก เย็นกว่าพื้นผิวมหาสมุทร และแห้งมาก เมื่ออากาศแตกต่างจากมหาสมุทรมาก ความแห้งของมันจะดึงความชื้นบางส่วนออกจากน้ำ อากาศจะเริ่มชื้น แต่แค่แป๊บเดียว ความเย็นจะทำให้ไอน้ำนี้หนัก อากาศต้องการกำจัดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนี้ออกไป ดังนั้นเริ่มจากละผลึก อากาศจะเปลี่ยนกลับเป็นน้ำแข็ง ทำให้เกิดเป็นดอกไม้ที่สวยงามขึ้น ซึ่งอาจสูงได้ถึงสามนิ้ว มหาสมุทรดูเหมือนทุ่งดอกไม้จริงๆ เข็มน้ำแข็งนั้นมีหลายชื่อ และชื่อที่สร้างสรรค์ที่สุดคือเสาน้ำแข็ง ขอบน้ำแข็ง และปราสาทน้ำแข็ง มันเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันกับน้ำแข็งกระต่าย แต่น้ำจะถูกดึงออกจากพื้นผิวดินผ่านรากแคบๆ น้ำทั้งหมดนี้จะแข็งตัวและดูคล้ายเข็ม เมื่อเห็นครั้งแรก พวกนี้ดูเหมือนฟางที่มัดไว้ แต่ทำมาจากหิมะ และจริงๆแล้วมันก็อธิบายได้ค่อนข้างถูกเลย คุณรู้ไหมว่าฟางถูกม้วนเป็นลูกบอลลูกใหญ่ได้อย่างไร เช่นเดียวกับลูกกลิ้งหิมะที่ก่อตัวขึ้น ลมพัดก้อนหิมะไปตามพื้น ขณะที่มันกลิ้งไป มันก็จะสะสมหิมะเพิ่มมากขึ้น และมีขนาดใหญ่ขึ้น ลูกกลิ้งหิมะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกและด้านในกลวง เพราะหิมะชั้นแรกมักจะหลุดออกไป เมื่อมันกลิ้งไปเรื่อยๆ หิมะเหล่านี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางได้ถึงสองฟุต มันเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิลดต่ำลง และมีชั้นหิมะปุยๆอยู่บนพื้น โอ้ และมันต้องไม่ติดกับพื้นผิวที่มันวางอยู่ อย่าลืมเรื่องลมด้วย ลมต้องแรงพอที่จะทำให้ลูกกลิ้งหมุนไปได้ แต่ไม่แรงเกินไปจนทำให้มันแตก มันเป็นสภาวะที่ค่อนข้างมีความเฉพาะ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมลูกกลิ้งหิมะจึงหายากมาก แต่ไม่ใช่แค่น้ำแข็งเท่านั้นที่สร้างสิ่งสวยงามแบบนี้ได้ ไฟก็ทำได้เช่นกัน เช่นเส้นผมของเปเล่ ด้ายเส้นเล็กๆเหล่านี้อาจดูเป็นสีทองและสวยงาม แต่การไปจับมันอันตรายมาก บางครั้งลมก็พัดลาวาหยดเล็กๆ ที่มาจากภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ หยดลาวาเหล่านี้ถูกลมพัดไปไกลหลายกิโลเมตร และถูกยืดออกเป็นเส้นลวดแก้วบางเฉียบ หรือที่เรียกว่าเส้นผมลาวา ซึ่งบางเส้นอาจยาวได้ถึงสองเมตร รู้สึกร้อนขึ้นมาหรือยัง งั้นเรามาดูอะไรเย็นๆกันต่อดีกว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันสิบแปด ชาวอลาบามาต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ไม่ให้ถูกก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า มันเป็นพายุลูกเห็บที่รุนแรงในรัฐอลาบามา ซึ่งสร้างความเสียหายหลายล้านดอลลาร์ หลังจากพายุลูกเห็บผ่านไป เมืองทั้งเมืองดูเหมือนเพิ่งจะเกิดจลาจลครั้งใหญ่ ทั้งหน้าต่างร้านค้าแตก กระจกหน้ารถแตก ป้ายโฆษณาพัง และหลังคาเป็นรู แต่สิ่งที่ทำให้นักวิจัยตื่นเต้นมาก คือลูกเห็บที่พบใกล้เมืองคาวแมน รัฐอลาบามา ลูกเห็บขนาดลูกซอฟต์บอลเหล่านี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า ห้า นิ้ว ถือเป็นสถิติใหม่ของรัฐเลย ลองดูฟองสวยๆพวกนี้ พวกมันบรรจุก๊าซมีเทนไวไฟและติดไฟได้ ก๊าซนี้อยู่ใต้น้ำ ทำให้เกิดภูมิประเทศที่สวยงาม และมีรูปแบบที่น่าทึ่ง สำหรับทะเลสาบลาติจูดตอนเหนือโดยทั่วไป เช่นทะเลสาบอับราฮัมในอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดา ฟองอากาศเหล่านี้จะปรากฏขึ้นเมื่อซากสัตว์ ใบไม้ และพืชตกลงไปในน้ำ และถูกแบคทีเรียย่อยสลาย แบคทีเรียเหล่านี้จะขับก๊าซมีเทนออกมาหลังจากนั้น แต่อย่าหลงเสน่ห์ความงามของปรากฏการณ์นี้ เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง น้ำแข็งจะละลาย และฟองมีเทนก็เริ่มเดือด และแตกออกมาในรูปแบบที่น่าทึ่ง แต่ถ้ามีการจุดไฟในบริเวณนั้น ทุกอย่างอาจลุกลามได้ ลองนึกภาพการเล่นเซิร์ฟบนคลื่นที่ perfect แล้วจู่ๆมันก็แข็งตัวสิ ฟังดูน่าขนลุกจริงๆ โชคดีที่มันไม่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะ ผิด คุณเจอคลื่นน้ำแข็งที่น่าเหลือเชื่อได้ในทวีปแอนตาร์กติกา คลื่นนี้จะเกิดขึ้นเมื่อน้ำแข็งถูกบีบอัด และเกิดความกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะบีบฟองอากาศออกมา ส่วนสีฟ้าที่สวยงามนั้นเป็นผลมาจากน้ำแข็งที่ละลาย และกลับมาเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง และเรามีของแถมมาให้คุณ น้ำตกไนแองการาที่เป็นน้ำแข็ง ในปี สองพันสิบแปด น้ำตกในตำนาน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างนิวยอร์กและออนทาริโอ ประเทศแคนาดา ทำให้ทุกคนต้องทึ่งสุดๆ นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมต้องประหลาดใจ เมื่อเจอน้ำตกไนแองการาที่กลายเป็นน้ำแข็ง ผมเล่าข้ามไปเยอะเลย น้ำตกไม่ได้กลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมด มันเป็นไปไม่ได้สำหรับมวลน้ำที่ไหลขนาดใหญ่แบบนั้น แต่หยดน้ำขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอากาศจากน้ำตกและหมอก กลับกลายเป็นชั้นน้ำแข็งเหนือน้ำตกที่ไหลเชี่ยว ทำให้คุณยังสามารถชมน้ำตกได้ และดูเหมือนมันจะแข็ง แต่จริงๆแล้วน้ำยังคงไหลอยู่ แต่มันถูกชั้นน้ำแข็งซ่อนเอาไว้